สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ โอ้ไปเบิ่งคนเกี่ยวเขากันคือเป็นตะม่วนแต่ ผู้แซมผู้สั่นครับว่ามันแล้วหรอบุแล้วหรอโอ้ยแปลนเอือเตือนแล้วเพิ่นกำลังเอาเขาลงครับ พาเบิ่งบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าน้ำกันพี่น้อง นะครับ โอ้ยบวบเหลี่ยมพี่สี แก้ทิมตัวนี้ โอ้ยย่ำกินมันก็กินมาทันเนาะ บักต้นเอิ้นว่าไงบักน้ำบักฟักบักแข้ง โอ้ยสองหน่วย แล้วก็โหลด โอ้ ก็ว่าเฮ็ดพันธุ์แล้วกันป่านนี้แก่แล้วละ ตัวผู้แล้ว เกี่ยวข้างในหน่อยเนาะ โอ้มันถอกเบิดละสอดเบิดละ ลองผมออกไปมันยังบ่ทันได้ม่านอยู่เขา ยังเลาะเบิ่งบรรยากาศโอ้ สวัสดีครับ พี่น้องจำได้บ่เนี่ย เสี่ยมมวยสากลเลยลุงสุรินทร์ลูกข้องจันทร์นะครับพี่น้องนี่ พี่น้องจำได้บ่ สมัยตะกี้ ลุงสุรินทร์ลูกข้องจันทร์นะครับนี่ เรามาอยู่บ้านแล้วก็ เฮ็ดงองแงกไอ้น้อยแน่ๆครับ เกี่ยวเขาอ๋อเกี่ยวแล้วล่ะแปดเดือนเตือนละ โลดตัวไหน โลดไปอยู่น้ำโลดเกี่ยวเจ้าเจริญฟาร์มครับ โอ้ยผมลุยเกี่ยวจนแล้วแล้ว อ๋อได้หลายเด้ออาจารย์ หลายเลยเนาะ ฮะโอ้โอ้ผมนำนะ สะพอคือหลายป่ะ โอ้เครื่องเขียวๆเลยพี่น้อง เม็ดเขา อืมนักอึ้งตึง เม็ดตรงดีขนาดครับ อุ้ย นักดีกูสั่นกูแซ่บ อ๋องานคนนำไม่ว่างานแหลมเนี่ยงาน เดี๋ยว เกี่ยวเก่าเจริญฟาร์มครับฟาร์ม น้ำเสืองัว ฟาร์มเรามีแต่งัวผูกับไก่ตี งัวมาจากอ่าสหรัฐ มีแต่งัวขี่เครื่องบินมา เก่าเจริญฟาร์มตอนนี้เพิ่นหันมา บูรถเกี่ยวนำครับ สองคันสามคันแล้ว ไก่ตีมันขายได้ สี่ล้านไอ้เสียโอสยัดฟาร์ม แต่ว่าไปซื้อควายน้ำเรียกพี่พันมา <laughs> จากหลานบุ ควายน้ำเรียกพี่พันกับลามอยู่หันละซุมื้อนี้ ควายยักษ์นะ ล้านกว่าป่ะเพิ่งจะได้ล้านถึงสองล้านนี่แหละจำไม่ได้แต่ว่าไก่จำได้ว่าขายสี่ล้าน ขายเสียโอชลบุรีครับ ตอนนี้เพิ่น ขายไก่ได้ก็ซื้อรถเกี่ยวตัวบัด โอ้ยขายบ่ได้เพิ่นก็ซื้อได้คือเก่าล่ะเพิ่น พอพันงัวเพิ่นนำเสื้อนี่ ขายดีขนาดครับ เพิ่นเป็นหมอหมอโต หมอหมอเกษตรเลยแล้วมั้ง ไปแล้วไปหน้าไม่แล้วครับ โอ้บรรยากาศเกี่ยวเขาแล้วแล้วพี่น้อง สุดยอดเลยหอบเฟื่องให้งัวบัด อันนี้เฮ็ดจะได้นี่ เฮ้ยอาจารย์ เฮ็ดเฮ็ดยังไงนี่ร้านค้าเพิ่มขึ้นมาอีกบ่โอ้ ขยายขึ้นมาอีกเนาะ นี่สุดยอดมันเฮ็ดร้านค้าอยู่ ทางเข้าบ้านนะครับ โอ้ แม่สิมาอยู่ <laughs> แม่นบ่เนาะ <laughs> เออ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีไปยังแล้วกันอยู่ข้างนอก ผมไปไสผมยังคิดฮอดแต่เฮียนอยู่ <laughs> หมองเฮามันหมองหมองทำเลดีเนาะ <laughs> ครับ โอ้พายางเลาะเบิ่งผักหน้าครับทางนี้ โอ้ย อีตูเราก็บ่ธรรมดากันตัวนี้ อยู่ไทยโอ้ อ้อก่อน หน้าสาวครับ แล้วเดี๋ยว โอ้ดีได้บวบ ถอกเบิดล่ะพี่น้องเขา ร้อยเกี่ยวเขาสิบห้ากำลังเกี่ยว เขาสิบห้ากำลังเกี่ยวแล้วก็เขาใหญ่ นี่กำลังประมาณนี้ครับ ค้าดีปิดทอง ค้าดีปิดทองทำอะไรอีกแล้ว กำลังก่อสร้างนะครับ เพื่อสิขยายร้าน อาจารย์คู่เถื่อง ครับอาจารย์สุบิน <laughs> แล้วมาจะมาอยู่ทงแล้วมา เราเอาเหรียญเราเอาเหรียญอยู่ทงบ่ได้อยู่ข้างในเรา อยู่ทงมันกับบรรยากาศดีเนาะ เราก็อยากมาอยู่ โอ้ไปพี่ซีเอาร้าน ไอ้ มองหน้าทำไม โอ้ยอย่าออกมาทางโอ้ล้อมร้านไว้บ่นี่ โอ้ อยู่บ่ มันดุดออกบ่ อุ้ย <laughs> อืม <laughs> พี่ซีเราล้อมร้านแล้ว นึกว่าล้อมไก่ล้อมกา โอ้บักฮุงเราโอ้ยมีแต่บักฮุงปลูก มีเพื่อนกระตัดถึงบักหลายกกเลยพี่น้องบักหลายต้นเลย กระถินกระถินริมรั้ว โอ้ยมาหอนเฮือนก็ย่างเลาะเบิ่งจังซี่แหละพี่น้องย่างเลาะเบิ่งพืชเบิ่งพันธุ์ ครับข้าวข้าวพี่น้อง <laughs> อืมโอ้ยดีๆ นี่แหละรักของเรากัน เชื่อไว้ถ้าเป็นพัน นี่ได้แล้วหน่วยแห้งเอาไปห้อยไว้ก่อน ปลูกยากยากปลูกเหลืองโอ้นี่อีกหน่วยหนึ่งแห้งไป อืมสองหน่วยขอสองหน่วยได้ไปสีเด้อเออเอาโหลด <laughs> ได้แล้ว เอามันก็บอกขาดตัว อุ้ยกัดก่อน นี่ กัดคิ้ว ได้ละ พันหมกบวบเอาไปห้อยไว้เงื่อนให้มันแห้ง นี่เอาหน่วยปลอมไปปลูกมันสิปลอมน้ำกันเบิดบุนี่เนาะ ไม่ยังดอกขอเป็นบวบเหลี่ยม ให้มันงูเหี่ยว มันเกิดจากนี้นะครับจาก เงาบัก กระเสี่ยวผมเนี่ย มัน เป็นหน่วยร้อยเป็นหน่วย เอาครับ อยากไปเบื้องหน้าไปเบื้องหน้าก่อนดอก มันสิวุ่นเวลา เบื้องเขาก่อนโอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยู่ดีมีแห่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีสวัสดีครับผมไปเบื้องหน้าก่อน